ใช่เก็บตัว
ไม่ค่อยมีเพื่อน
ไม่ค่อยมีเพื่อนชอบอยู่คนเดียว
แล้วอยู่คนเดียวทำอะไร
อยู่คนเดียวก็ ฟังเพลงแบบแนวที่แบบเป็นเพลงแนวดิ่งอะ เคย
เอาก็ดิ่งลงไปเรื่อยๆสิ
ใช่ก็ดิ่งลงไปเรื่อยๆแบบชีวิตมันไม่มีความสุขแล้วอะ
ขอบคุณคุณต่ายค่ะ
<chuckles> ขอบคุณนะครับผม
แล้วตอนนั้นก็คือไม่มีความสุขแล้ว
ใช่ไม่อยากทำอะไรแล้ว
แล้วพอคุณพ่อจากคุณแม่ไปก็ยิ่งเครียดไปอีกถูกไหม
ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่ง
แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะต้อง
ครับผม อา
หยุดเรียน ใช่ไหมคะ
ไม่ครับผมก็เรียนด้วยแหละก็แต่ว่ามันเกเรอะไรด้วยไม่ค่อยตั้งใจเรียน ครับ
ก็เลยออกมาทำงาน ไม่เรียนต่อม.4
ใช่ คือที่ว่าเหตุผลที่ว่าไม่เรียนต่อก็คือเพราะว่าฐานะทางบ้านมัน ยากจนเนาะ นมตรงยากจนแล้วก็ พ่อก็แบบมีครอบครัวใหม่แล้วก็คือต้องดูแลฝั่งนู้น ให้ดีอะแม่ก็แบบ ดูแล ดูแล3คนอะที่บ้านพ่อก็อาจจะส่งมานานๆครั้งอะไรเงี้ยเดือนละครั้งอะไรอย่างงี้ครับผมแต่มันก็ไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว แม่ก็ รับจ้างทุกวันเหมือนกัน
แล้วพอเรารู้
และเป็นบางช่วงเงี้ยก็ส่งเราเรียนต่อไม่ไหว เงินเงินมันไม่พออะครับ
เล่าความรู้สึกครั้งแรกที่ใครสัก ก็ได้ที่บอกเราว่า ไม่ต้องจะไม่ได้เรียนแล้วนะม.4 อะเล่าจำตรงนั้นได้ไหมคะ ว่าเราจะไม่ได้เรียนแล้ว วันนั้น
คือผมตัดสินใจเองนั่นแหละ ว่าผมจะไม่เรียนต่อแล้วเพราะด้วยฐานะทางบ้านนั่นแหละ ก็เลยอยากส่งน้อง สาวเรียนต่อให้จบอะไรเงี้ยจะได้ช่วยแม่อีกคน
อืม
ช่วยแม่กับพ่ออีกแรงหนึ่ง
คำว่า ใช้คำว่ายากจนเลยอะ
ใช่ครับ
แสดงว่ายากจนนี่คือไม่มี มีไม่พอจริงๆใช่ไหม
ครับผม มีพอครับบางที บางครั้งก็ได้กินแต่ข้าวครับแต่ไม่มีกับข้าว ก็เคยผ่านมาหมดแล้วครับ แต่ก็ต้องดิ้นรนอะก็มันอยู่ได้นะแต่ว่าไม่มีตังค์ไม่มีเงินอะไรแต่ขอแม่ก็บอกว่าเออจะแม่ก็สอนมาตลอดว่าถึงไม่มีตังค์ไม่มีกับข้าวไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ขอ แต่ต้องมีข้าวขอให้มีแค่ข้าวแต่กับข้าวมันหาได้ตามทั่วไปอะ
แล้วเล่าวันที่
ในป่าในอะไรเงี้ย
มีแต่ข้าวไม่มีกับข้าวให้ฟังหน่อยสิ มันเป็นยังไง
ก็ใส่น้ำแล้วก็ ใส่น้ำแล้วก็คนๆเหมือนข้าวต้มอะแล้วก็ใส่เกลือแค่นั้น
อืม
อะฮะกินแค่นั้นเลย
คือตอนนั้นคือมันไม่มีตังค์แล้วใช่ป่ะ
ใช่ตอนนั้นยังเด็กมากด้วย
แล้วความรู้สึกตอนนั้นเรารู้สึก
มีแต่ว่าต้องเก็บตังค์ไปใช้ไอ้ สิ่งอื่นที่จำเป็นอะ
น้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกท้อถอยหมดหวังไหมในฐานะเด็กคนหนึ่งวันนั้นกินข้าวต้มใส่เกลือ
ไม่นะมันก็ ถือว่า เป็นอันเนี้ยความสุขอะ
ก็ยังมีความสุขได้อยู่
ใช่มีความสุขได้อยู่
เพราะว่าอยู่กับแม่
ใช่อยู่กับแม่ ด้วยความเด็กอะก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ผมเป็นคนกินง่ายๆตั้งแต่เด็ก คือกินอะไรก็ได้แบบน้ำพริกหรืออะไรแค่นั้นมันก็ อร่อยแล้วแค่นั้นก็อิ่มแล้วคือขอให้อิ่มอะกินอะไรก็ได้ ไม่เรื่องมากไม่อะไร
ก็เลยเป็นที่มาของคนที่ไม่คิดถึงอนาคตไม่มีความฝันอะไร มากมายเพราะไม่รู้
ใช่ก็ไม่
ปัจจุบันจะปัจจุบันยากแล้วอนาคตเลยไม่คิดอย่างนี้ป่ะ
<chuckles> ก็เคยคิดแบบนั้น ใช่ก็มีความคิดแบบนั้นอะ
อ่ะทุกคนปรบมือให้มินหน่อยนะ
พอเข้าวัยทำงานอะก็อ๋อแล้วแบบมันก็จบแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเอ้ยขอบคุณนะครับคุณเปลไฟ
แม่เปลวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะครับ
โอ้ คุณ คุณตายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ my god
หลังจากที่
จะร้องไห้
หลังจากที่ออกมาจากอันเนี้ยจบม.3ละก็ไม่ได้เรียนต่อก็ออกมาช่วยงาน ออกมาช่วยแม่หางานทำแล้วก็ส่งน้องเรียนก็ ผมจะรับผิดชอบเรื่องค่ากินค่าอะไรที่บ้าน
ขอบคุณเจเจค่ะ
ซื้อข้าวในแต่ละปีอะ
อ๋อซื้อเป็นปีเลยเหรอ
ใช่ซื้อเป็นปีซื้อเป็นกระสอบ กระสอบกระสอบอะซื้อเป็นถังอะถังหนึ่งก็ประมาณ ร้อยกว่าอยู่นะถังหนึ่งอะ หรือประมาณไม่ถึงร้อยประมาณ8 100 160 ประมาณ 150 160
ทุกคนอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะเคยเล่ามาแล้ว
ใช่
จริงๆชีวิตขอบคุณค่ะอุ้ยของขวัญ yes อะไรอะอ้า
โอ้ยขอบคุณนะครับผม โอ้ยขอบคุณ <laughs>
ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ใครนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ๋อเขาห้ามพนมมือ
ฮะ
ก็คือเปลวไฟขอบคุณค่ะ ก็คือจะบอกว่า
น้องไปเรียนกศนได้
เขามี ยิ่งกว่านี้อีกแต่เราเล่าไม่ได้จริงๆนะคะคุณอภินันท์ขอบคุณค่ะ
นะฮะโอ้ย ขอบคุณครับ
คือเล่าไม่ได้จริงๆนะคะใช้คำว่า
ฮะ
สิ่งที่น้องมินเจอเนี่ย มันยังมี ที่ทับถมที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่แบบ จมอยู่ในความทุกข์จริงๆทุกคน
อ่า ครับผม
แล้ววันนี้ที่หยิบยกมาพูดอ่ะมันมีประโยคนึงที่มาดามจำเป็นต้องพูดก็คือ ฝันร้ายของลูกคือการเห็นพ่อกับแม่ต้องแยกทางกัน แน่นอน
ใช่ครับ
มาดามก็เคยผ่านมา ทุกคนเห็นตอนที่พี่กับพิษณุโลกใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่พี่โอน่ารักจังที่บ้านร่าเริงทุกคนรู้ไหมว่า
ฮะ
ไม่ได้ ต่างกัน กับของมินหรือหลายๆคน
อ่า
ชีวิตคู่อ่ะ พอแต่งงานกันแล้วเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ แรกๆมันอาจจะมีช่วงโปรโมชั่น หรือช่วงที่มีความสุขแต่พอมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ
อ่า
มีลูกมีภาระถูกป่ะมีปัญหา
ครับ
มันไม่ได้สวยงาม มันต้องรักกันจริงๆมั่นคงต่อกันและมีเรื่องของ การนอกใจการ นึกออกป่ะ
อ่า
มันยากมากๆจริงๆคำว่าชีวิตคู่เพราะฉะนั้นมาดามถึงได้มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่เนี่ย
ใช่
อาจจะ ไม่เหมือนกับใครหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือถ้าเกิดเจอที่ดีคุณโชคดีมากมาดามก็ขอให้เป็นอย่างนั้นไปนานๆนะคะแต่ว่า
อ่า
หลายๆคนก็ต้องประสบปัญหาอย่างที่รู้นะคะมันไม่ใช่มีแต่ความสุขอย่างเดียวอะตอนพี่เด็กๆก็เป็นเหมือนกัน
ฮะ ครับผม
แล้วก็ เขาทะเลาะกันจนถึงขนาดที่พี่คิดว่า แยกทางกันเถอะ
ใช่มันจะดีกว่า
ช่วงแรกพี่คิดนะว่าโอ้โหเป็น
อ่าฮะ โอ้ยขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะว่าโอ้โฮถ้าพ่อแม่เราแยกทางกัน
อ๋อ
เราต้องร้องไห้เราต้องทุกข์มากเลยแต่ปรากฏว่าพอมัน
ใช่
หนักข้อขึ้นเรื่อยๆอะ ลูกที่บ้านอะ มีความคิดเหมือนกันหมดเลยว่า แยกกันเถอะแต่คนเป็นแม่กับคนเป็นพ่อเขาไม่ได้
อ่า
ผูกพันกันแค่ คือง่ายๆว่า เขารักกันน่ะ มันเป็นความรักที่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ว่ามันรักอะนึกออกเปล่าเพราะฉะนั้นแม่
ใช่ ในจิตใจลึกๆแล้ว
เพราะฉะนั้นคนเป็นแม่ลืมยากกว่าคนเป็นพ่อหรือเปล่าพี่ไม่ทราบผู้หญิงอะเพราะฉะนั้นแม่พี่อะ
คือรัก
คือทุกข์มากทุกข์มาตลอดชีวิต
ถ้าแนวผมนะ ผมว่า เหมือนกัน การลืมยากอะ
อืมๆ ใช่
คือพ่อก็เหมือนกันแม่ก็เหมือนกัน
แต่ผู้หญิงอาจจะมากกว่านิดหนึ่ง
ลืมกันยาก ใช่
หรือเปล่าพี่คิดว่า อย่างคุณพ่อพี่ทำงานเป็น ข้าราชการป่าไม้เขาจะต้องออก เขาเรียกว่า ต่างจังหวัดอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของ
อ่า
มีผู้หญิงโทรมาที่บ้านแล้วก็บางทีมาแกล้งแม่ว่า แม่พี่เลี้ยงลูกมา3คนด้วยตัวคนเดียวปรบมือค่ะ
ตัวคนเดียวโอ้โห
นะคะ อ่า
ผู้หญิงจะอ่อนไหวมากกว่า ใช่
ให้ทุกคนลองคิดดูว่า เรามีคำคมกำลังใจยังไงบ้างที่จะให้กันและกันของพี่นะอันแรกก็คือ ความรัก ที่สวยงามที่ดีกับชีวิต ไม่ได้หมายความว่าแต่งงานจดทะเบียนหรืออยู่ด้วยกันสามีภรรยา ผู้ชายหรือผู้หญิงบางคู่ อาจจะทนทุกข์ ทรมานเพราะ การผูกมัด
ใช่
ด้วยการแต่งงานนี่แหละ
แต่งงาน หรือจะ
อันนี้ความคิดของพี่นะ ไม่ได้ทุกคนทุกคนที่ดี ก็มีแต่สำหรับพี่พี่แค่คิดว่า
อ่า
ถ้าเราต้องทรมานทั้งชีวิตเพราะว่าการตัดสินใจผิดในการแต่งงานหรือ ดวงมันไม่สมพงษ์กันแล้วเผอิญแต่งงานไปอ่ะแล้วอยู่ด้วยกันมันไม่ดีมันไม่เจริญมัน แล้วอยู่เป็นโสดถ้าใครตอนนี้ที่เป็นโสดอยู่แล้วชีวิตมันเลิศ
อ่า
ปรบมือ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ทุกคนเลือก ทุกคนมีอิสระในการเลือกนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้กำลังใจคนที่ ใช้ชีวิตมาแบบกระท่อนกระแท่นไงบางคนมีแต่แม่บางคนมีแต่พ่อบางคนไม่มีเลย
อ่า
ก็ให้เข้าใจว่า
โอ้ยขอบคุณนะคุณกิ้งขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณกิ้ง ก็ให้เข้าใจว่า ถ้าเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาไม่มีความสุขก็ให้เขาไปจากกันเถอะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกมินว่า
ใช่
มันก็มีเหตุผลที่ คนบางคู่ เขาจะต้อง จบความสัมพันธ์เพื่อเริ่มต้น
อืม
หน้าใหม่ของชีวิตถูกไหม
อ่า อ่าใช่เพราะว่าถ้าเกิดถ้าอยู่ต่อไปมันก็มีแต่
อืม
จะแย่ลงไม่ได้ดีขึ้นเลย
อืม ใช่ ก็ถ้ามินจะต้องปลอบใจคุณแม่
ก็วันนี้ก็ ปลอบใจ
ปลอบยังไงบ้างพูดกับคุณแม่ว่า
ก็ปลอบใจแม่ว่าเออแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคือแม่น้ำตาคลอแล้วก็ร้องไห้อยู่
คุณแม่ก็ยังร้องไห้นะคะผ่านมา4ปี5ปีไม่ได้ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งหยุดเสียใจ
ตอนนั้นใช่ อา
จากความรัก ที่มีต่อผู้ชายคนหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นพ่อของลูก
อา
ถูกไหมผู้หญิงลืมยากอยู่แล้วทุกคนมาดามเชื่ออย่างนั้นนะ
แล้วก็อาจจะมีความสงสารลูกๆด้วย
อืม
ใช่
ถูกไหมคะ
อะฮะ
แล้วก็อาการของแม่ก็คือต้องคอยประคับประคองเพราะเขาความคิดหรือแบบสติ การตัดสินใจก็ไม่เสถียรเนาะเพราะขณะพี่เองเจอวิกฤตบางครั้งอะพี่ช็อตพี่ลืมพี่แบบ
อะฮะ
งงเอ๋อเลยอะพี่เข้าใจนะ
ครับผม
พี่แอบดูอยู่ห่างๆแล้วพี่
ที่แบบขอให้ทักมาในอันนี้
อืม
ทักหาว่าเออมีอะไรให้ช่วยไหมไหวโอ